เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 15 มีนาคม ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดห้องผู้ป่วยพิเศษละมุนใจไกลโควิด จากผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากเส้นใยอัจฉริยะ ยับยั้งและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 ณ ศูนย์บริการทางการแพทย์ชั้นเลิศ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อตอกย้ำความเป็นเลิศทางการแพทย์ระดับประเทศ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ จิรวุฒิพงศ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน ห้องผู้ป่วยพิเศษละมุนใจไกลโควิด คือผลสำเร็จจากโครงการวิจัยร่วมของคณะแพทยศาสตร์ กับบริษัท ไอเคคร๊าฟท์ จำกัด ที่นำผลวิจัยไปพัฒนาเป็นเส้นใย AVA และนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์สิ่งทอในห้องทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ผ้าพาดเตียง ผ้าห่ม ผ้าม่าน ผ้าเช็ดมือ รวมทั้งชุดผู้ป่วยที่สวมใส่ ก็เปลี่ยนเป็นนวัตกรรมผ้าเส้นใยพิเศษชนิดนี้ ที่ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย รวมถึงเชื้อโควิด-19
ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งซึ่งเป็นการพัฒนาการนะครับโดยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส วิกฤตนี้คืออะไรวิกฤตที่คือการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่การแพทย์ของประเทศไทยเรานั้นก็ถือว่า ได้เป็นประเทศที่พิสูจน์ตนเองแล้วว่ามีบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขที่เข้มแข็งและมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงนวัตกรรมห้องพักทางการแพทย์นั้นให้มีการหลีกเลี่ยงนะครับหรือ เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย
งั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะส่งมอบให้กับผู้รับบริการคือเราพยายามจะลดความเสี่ยงให้เหลือต่ำที่สุดนะครับ การเลือกใช้ผ้า AVA เนี่ยนะครับก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตหรือเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ตามผ้าม่านนะครับตามเสื้อผ้าเนี่ย มีปริมาณน้อยลงหรือเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อเข้าไปสู่ชุมชน หรือแม้แต่เข้าไปสู่ ผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่เราพยายามที่จะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ